สวัสดี อ่ะพี่ปรบมือก่อนนะคะเพื่อนออกมาครั้งแรก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาสุขใส ชื่อเล่นปาน วันนี้จะมาพูดถึง ไปชวนเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านของปานค่ะ บ้านของปานนะคะ มีต้นกระท้อนด้วยค่ะ แล้วก็มีต้นกล้วยค่ะต้นกระท้อนแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นที่พ่อแล้วก็แม่ของปานนั้นปลูกเอาไว้ค่ะ เมื่อถึงฤดูนะคะ กระท้อนแล้วก็กล้วยก็จะออกผลน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็ข้างหน้าของบ้านปานนะคะ ก็จะเป็นซอยเล็กๆค่ะ ส่วนข้างหลังบ้านนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่นั้นก็จะเป็นร้านข้าวต้ม ร้านข้าวแกงนะคะ แล้วก็ร้านไอศกรีมด้วยค่ะ ร้านไอศกรีมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มีไอติมหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีขนมด้วยค่ะ มีร้านเบเกอรี่ต่างๆค่ะ แล้วก็ เบเกอรี่นะคะ ก็จะมีหลายอย่างด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ
มีอะไรพอแนะนำได้ไหมคะ เช่นเช่นอะไร เช่นอะไรบ้างเบเกอรี่
เช่นขนมปัง จะเป็นร้านร้านนั้นก็จะเป็นขนมปังที่เขาทำเองนะคะ ชื่อว่าขนมปังบังเฮ่ค่ะ บังเฮ่
ฟังเย่
ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าถ้าขี่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตลาดสะพานวงยาวค่ะ ที่ป่านชอบกินมากเลยนะคะ ก็คือน้ำเต้าหู้ค่ะ แล้วก็คนข้างๆบ้านป่านนะคะ ก็จะมีเอ่อมีน้ำใจต่อป่านมากเลยค่ะ บางทีทำแกงนะคะ มาเยอะๆก็แบ่งให้ป่านแล้วก็ให้แม่กินนะคะ ให้ให้แม่ได้รับประทานค่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆข้างบ้านป่านก็ มีน้ำใจต่อป่านค่ะ แล้วก็เอ่อชอบชวนป่านไป เล่นแบดมินตันบ้างค่ะ ป่านก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องที่ป่านพูดมานะคะ อย่างที่เห็นได้ชัดนั้นก็คือเพื่อนๆข้างบ้านนะคะ ปู่แม่ปู่ปู่ย่าตายายที่อยู่ข้างๆบ้านป่านนะคะ ก็จะ มีแต่คนพูดพูดดีกับป่าน มีน้ำใจกับป่านนะคะ ไม่ว่ามีอะไรก็จะช่วยเหลือกับป่าน ดังสุภาดังศาสนสุภาษิตที่ว่า มัญญะเมวะภาเสยัง ควรกล่าวแต่วาจาที่น่าพอใจ We should say only pleasant word and young หมายถึงเมื่อเราพูดกับใคร เราควรพูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ไพเราะ สุภาพ น่าฟัง และเป็นที่น่าพอใจค่ะ ขอบคุณค่ะ